เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้มาอยู่เกม Zone Four กันอีกแล้วนะวันนี้ผมจะมาลองย่อยอ่าย่อยอะไรวะ <laughs> ไอเนี่ยของ แคทไฮ เออย่อยของ แคทไฮ โดยผมจะทำเป็นบวกสอง หนึ่งร้อยชิ้นของ แคทไฮ หนึ่งร้อยชิ้นบวกสองเพราะว่าตอนนี้ผมเห็นว่ามันมันลงทุนไม่ค่อยเยอะว่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะลงทุนไปเท่าไหร่อันนี้ผมจะต้องซื้อใบบวกประมาณสองร้อยกว่าใบเพราะว่าบวกสองร้อยอันก็ต้องใบบวกสองร้อยกว่าใบเพิ่มไม่ติดด้วยอันนี้ สามแสนแปดหมื่น นะเอาเราจดไว้ดีกว่าเดี๋ยวผมจดต้นทุนไว้ก่อน สาม แปด หก สาม แปด หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะอันนี้ค่าใบบวกนะห้าสิบหกใบจัดไปแล้วก็อีกสามสิบสามใบก็ สองแสน บวก สอง สาม สอง หก ห้า ศูนย์ นะฮะอันนี้มีหนึ่งร้อยสิบเอ็ดใบเหมาเลยไหมเหมาเลยดีกว่า แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ นะฮะอืมเดี๋ยวเรามีกี่ใบแล้วเนี่ยมีสองร้อยพอดีเป๊ะผมอยากได้สักสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ สามสิบใบสองร้อยสามสิบใบก็บวกอีก สอง สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ อ่ะตอนนี้ค่าใบบวกเราอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น ก็ไม่เยอะนะค่าใบบวกล้านหกไม่ไม่เยอะไม่เยอะแล้วก็ซื้อของแคทไฮร้อยอันผมเห็นมันมีคนขายอันละ สามสิบ เค อยู่โอ้โห แปดสิบ เค ทำไมทอนหลังทอนมันแพงเลยวะนี่คนขาย สามสิบ เค ให้มันได้ร้อยอันผมจำได้ว่ามี ยี่สิบหกจุดห้า เอ็ม อะตอนแรกขาดอีกหกสิบขาดอีกห้าสิบขาดอีกห้าสิบเก้าอันเอ้ยเรามีอันนึงพอดีเลยขาดอีกห้าสิบแปดอันสี่สิบเอ็ดใช่ไหมเมื่อกี้มีสี่สิบเอ็ดใช่ไหมอีกสิบเจ็ดอันจะครบห้าสิบแปดพอดีสี่สิบสาม สี่สิบสามก็ห้าสิบแปดก็สิบห้าอันโอเคครบอ่ะเดี๋ยวเราไปที่เมืองจีนกันฮะเพื่อที่ไปบวกบวกสอง หนึ่งร้อยอันแล้วก็มาย่อยกันรัวๆนะเดี๋ยวขอเปิดให้หมดพูพูนี่เราบวกไปด้วยไหมพูพูเนี่ยบวกไปด้วยแล้วกันพูพูนะ โอเคเดี๋ยวขอเปิดให้ครบก่อนฮะไปมาเปิดครบแล้วหนึ่งร้อยอันโอ้เต็มพอดีทุกช่องเต็มพอดีทุกช่องเลยโอเคเราก็ทำการบวกให้มันเป็นบวกสองครับผมนี่เอ่อนี่มีสองเอ้ยเรามี Broken Defense มาจากไหนวะเนี่ยเรามี Broken Defense เอ้ยเราซื้อผิดป่ะผมว่า <laughs> ผมซื้อผิดแน่ใช่แน่ผมซื้อผิดแน่เวรและลืมดูแต่น่าจะได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าวะเอ้ยได้เหมือนกันผมว่าขอแค่เป็นบวกสองอ่ะเราลองบวกดูได้ป่ะเอ้าไม่ติดด้วย <laughs> อย่าใบแรกก็ไม่ติดแล้ว บวกหนึ่งไม่บวกสองอ่ะได้แหละได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกันไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด ไม่ผิดไม่ผิดขอให้มันเป็นบวกสองอะนะเป้าหมายของเราคือบวกสองโอเคผมจะบวกไปเรื่อยๆจนหนึ่งร้อยอันนะแล้วเรามาเจอกันอีกทีนึงนะฮะไป เอาละตอนนี้ก็ครบแล้วหนึ่งร้อยอันนะฮะผมย่อยมาเนี่ยพูพูด้วยผมก็จะเอาไปย่อยเอ้ยผมบวกมาผมก็จะเอาไปย่อยให้หมดเลยแล้วก็มีแรหนึ่งอันอยากลองย่อยแรดูยังไม่เคยย่อยแรดูเลยว่าจะเป็นยังไง โหกว่าจะบวกเสร็จนะ แล้วก็ต้องมาย่อยอีกเนี่ย ไหนแรแรแรอ่ะอยากลองย่อยแรดูครับว่ามันจะได้อะไรลองย่อยดูไหม ปึ๊บ ก็ได้มาสามช่อง rare ช่องเดียวเหรอ แสดงว่า rare ได้ช่องเดียวเองเหรอ โอเค เดี๋ยวผมขอย่อยให้หมดก่อนหนึ่งร้อยอันเนี่ย เดี๋ยวขอเคลียร์ ขอเคลียร์ก่อน เดี๋ยวช่องเราเต็มนะ มันจะเต็มไหม เคลียร์ให้หมดก่อน เอาพวกปลาพวกอะไรที่มันมันไม่ได้ใช้อะเก็บไปก่อน ผมจะนับรวมกับของเก่าที่ผมมีในคลัง แต่มันก็มีแค่สองสามอันอะไม่เยอะ สิบอันอะไรเงี้ย ไม่เยอะ ไวช็อค อันนี้สายฟ้า สายฟ้าได้จากอะไรวะ สายฟ้าได้จากการย่อยนะ ย่อยของไฮปะ ของแคทปะใช่แหละ วิญญาณนี่ไม่ใช่ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปย่อยกัน บวกสอง ย่อยแล้วจะได้สามช่องเหรอ ใช่ไหม อ่ะ ลองย่อยดูฮะ เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกช่อง แสดงว่าถ้าไม่บวกจะได้สองช่อง ถ้าบวกสองจะได้หกช่อง บวกหนึ่งจะได้เพิ่มขึ้นมาสองช่อง นั่นก็หมายความว่าที่ผมบวกสอง เพราะว่ามันคุ้มสุด อัตราการบวกมันมันง่าย มันง่ายสุด แล้วก็ความคุ้มค่าในการบวกอะบวกสองมันจะคุ้มสุดนะครับผม แต่ว่าอันเนี้ยผมก็ซื้อใบบวกเพิ่มไปประมาณ ยี่สิบ กว่าใบ ใช้ประมาณสอง สองร้อยสี่สิบ ใบประมาณนั้น อืม เพิ่มขึ้นมา สี่สิบ ใบ แต่ว่าความคุ้มค่าผมคิดว่ามันก็ยังคุ้มอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาย่อยให้หมดเลย โอ้โห เยอะนะ ร้อยอันเนี่ยกว่าจะย่อยหมดอัน เดี๋ยวลองย่อยพูพูดูดิ แคทยูนิค หนึ่ง สอง อ่ะก็ได้หกอันเท่ากันอ่ะ แล้วจะมาย่อยทำไมวะเนี่ย ทำไมเราไม่ไปขาย โอเค ขอย่อยให้หมดก่อนเดี๋ยวไปเจอกันฮะ ตอนที่ย่อยเสร็จ โอ้โห เมื่อกี้ unique เมื่อกี้หนัง unique เพียบ เอ้ย หนัง rare เพียบ โอเคครับ ไป ย่อยกัน อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ย่อยมาหมดแล้ว หนึ่งร้อย skill เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งร้อย cash high นะ โอ้โห ดูของที่ได้ อืม โอเค เดี๋ยวผมขอส่องดูราคามันก่อนว่าได้อะไรมาราคาเท่าไหร่บ้าง แล้วก็เดี๋ยวเรามารวมราคากันทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวขอส่องราคาแล้วรวมราคาทีเดียว แล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่งอ่ะ ไป อ่ะ ตอนนี้ผมส่องราคามาเรียบร้อยแล้ว ผมซื้อตั้งร้านไปสองอัน อันละแสนนะ แล้วก็เงินที่ใช้ไปอ่ะ มันจะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เอ็ม ห้าจุดเจ็ด เอ็ม นะ คือทั้งหมด คือเงินทั้งหมดที่เราใช้ไป เดี๋ยว เดี๋ยวมาตั้งร้านขายกันเลย อ่ะ นี่คือของที่เราขายได้ทั้งหมด เราต้องลงทุนไป ห้าจุดเจ็ด เอ็ม ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ดูจอคำนวณกัน อันแรกเลย อ่า สองห้าหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองล้าน บวก สองหกห้าเจ็ดแปดศูนย์ บวก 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 หก เอ็ม หก เอ็ม กับอีก ห้าหมื่น ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ เพราะเราเอาล้าน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดหก เอ็ม ขาดทุนไป เอ็ม หนึ่งโอ้เราทำเพื่ออะไรเราเสียเวลานั่งนั่งทำเพื่ออะไรวะเนี่ยขาดทุนไป เอ็ม หนึ่งอ่ะเอ้ยไม่ใช่ขาดทุนไปแสนหนึ่งโอ้มันขาดทุนอ่ะขาดทุนได้ด้วยเหรอวะเอ๊ะแต่ก็แสนเดียวนะโอ้โห ขาดทุนไปแสนหนึ่งอะครับอืมอะไรวะเนี่ยย่อยไปร้อยอันบวกสองด้วยอุตส่าห์เสียเวลาทำบวกสองแล้วก็มาย่อยนึกว่าจะกำไรสักนิดหน่อยเอาจริงอะถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะหกล้านห้าแสน หกล้านห้าหมื่นหนึ่งร้อยเอ้ยนี่มันหกสิบล้านหกล้าน ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้ามันห้า ห้าล้านห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็อยู่ทุนว่ะ ถ้าตั้งล้านห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเท่าทุนเลยอ่ะคือวิธีการเดียวที่จะทำให้มันได้กำไรคือเราต้องทำใบบวกขายเว้ยราคามันก็จะอัพขึ้นมาอีกอืมถ้าเราย่อย skill ด้วยเราก็จะได้วิญญาณมาคราวนี้เราก็จะไปแลกใบบวกมาขายได้เออมันมันต้องทำแต่ว่าการที่เราจะทำย่อยทั้งวิญญาณเอ้ยย่อยทั้ง skill ย่อยทั้ง cash high เนี่ย มันจะทำให้สเกลการลงทุนเราอะเยอะขึ้นอีกนะฮะ แต่ว่าย่อยวิญญาณอะโอกาสขาดทุนสูงแต่ถ้าเราทำทั้งย่อยวิญญาณทั้งย่อยเอ่อย่อย skill แล้วก็ย่อย cash high มันมีโอกาสได้ทำมันมีโอกาสเพิ่มมูลค่าของที่เราย่อยมามากกว่าเออโหอยู่ทุนว่ะอะไรวะเนี่ย ก็หลังจากนี้ผมก็คงต้องไปตั้งขายแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่ตั้งขายก็ไม่รู้จะเก็บมันไว้ทำไมนะเพราะผมขี้เกียจย่อยวิญญาณย่อยวิญญาณอ่ะมันช้ามากครับผมย่อยย่อย skill ย่อย skill เอาวิญญาณอ่ะกว่าจะย่อยเสร็จแต่ว่าช่องใส่ skill อ่ะมันมีแค่ผมขี้เกียจย่อย skill เอาตรงนะ skill อะไรวะเนี่ย skill ถ้าเราย่อย skill สักห้าล้านเหมือนกันอะลงทุนห้าล้านเหมือนกันก็ต้องย่อย หนึ่งพัน skill อ่ะโอ้โหถ้าคลิกเอง หนึ่งพัน skill นี่คือแบบไม่ต้องทำอะไรกันแล้วทั้งวันอ่ะเอาบอกตรงอ่ะเดี๋ยวผมถ้าผมว่างเดี๋ยวผมมาลองย่อย skill หนึ่งพัน skill ให้ดูแล้วกันแต่ว่าวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเราย่อยเอาแค่รู้ผมแค่อยากรู้ว่าราคาในตอนนี้มันเอ่อมันมันมันเป็นยังไงราคาในตอนนี้ของบางอย่างมันก็ถูกลงครับแล้วของบางอย่างมันแพงขึ้น อย่างอันทัดอ่ะ อันทัดกับสกายอ่ะแต่ก่อนถูกมากแต่ตอนนี้แพงขึ้นเยอะเลยเหมือนเขาจะปรับให้มันได้น้อยลงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ พิงค์เนี่ยก็ราคาลดลงแต่ก่อนแพง แรเนี่ยราคาก็แพงอยู่แล้วแต่แต่ก่อนจะแพงกว่านี้แต่ก็ราคาลดลงนะก็ราคามันมันบางอย่างมันลงบางอย่างมันขึ้นอ่ะเออมันก็เป็นสมดุลของเกมนะแต่ว่าก็ ขาดทุนไปแสนหนึ่งแต่ถ้าตีตี ตีแบบดีๆเลยก็ก็แทบจะอยู่ทุนนะนะ แล้วถ้าเราทำแบบเอามาแลกใบบวกขายเนี่ย มันก็จะทำให้เราอัพราคาขึ้นอีกเห็นไหม ใบบวกเนี่ยมาแลกมาแลกพวกนี้ไปขายเออแต่ผม ผมต้องย่อยวิญญาณอีกอะถ้าผมจะทำใบบวกขายเอาไว้ ว่างๆแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาย่อยวิญญาณ เล่นๆให้ดู เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะกว่าจะย่อยวิญญาณเสร็จนะวิญญาณ มันย่อยนาน วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย